จุงโฮอดีตตำรวจที่หันมาเป็นแมงดาดูแลสาวบริการเพื่อหาเงินเขาพบว่าสาวๆของเขาหายตัวไปทีละคนโดยลูกค้าคนสุดท้ายใช้เบอร์โทรเดียวกัน เมื่อมีเสียงสาวอีกคนถูกแจ้งออกไปหาลูกค้าคนนี้ จุงโฮเริ่มรู้สึกไม่ชอบมาพากลเขาพบว่าหญิงสาวที่หายไปล้วนถูกส่งไปที่เดียวกัน เขาจึงเริ่มสืบหาเจ้าของเบอร์ปริศนา จุงโฮขับรถออกตามหาและสั่งให้มีซินรายงานตัวตลอดเวลา แต่แล้วมีซินก็ไม่ตอบกลับอีกเลย จุงโฮขับรถทั่วกรุงโซลไล่ตามหาผู้ต้องสงสัยจากคำบอกเล่าของชาวบ้าน จนในที่สุดเขาก็เจอชายท่าทางมีพิรุธยองมิน ได้เกิดการไล่ล่ากันกลางสายฝน เขาจับชายคนนี้ได้แต่เมื่อพาไปสถานีตำรวจ สิ่งที่เกิดขึ้นคือจุดพลิกผันใหญ่ของเรื่อง ที่สถานียองมินสารภาพว่าเขาฆ่าผู้หญิงไปหลายคน รวมถึงมีจินด้วยทุกคนช็อกแต่เนื่องจากไม่มีหลักฐาน ไม่มีศพ ไม่มีหมายค้นตำรวจมีเวลาแค่ 12 ชั่วโมงก่อนที่เขาจะถูกปล่อยตัว ซุงโฮเริ่มแข่งกับเวลาเขาออกตามหาบ้านของยองมินโดยไม่มีเบาะแส ระหว่างนั้นมีจินยังไม่ตายแต่ถูกขังอยู่ในบ้านของฆาตกร เธอพยายามเอาตัวรอดทั้งบาดเจ็บทั้งหวาดกลัวและพยายามส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือ ลูกสาวของมีจินเดินตามหาแม่อย่างไร้เดียงสาทำให้คนดูรู้สึกบีบหัวใจสุดๆ ซุงโฮที่เริ่มรู้สึกผิด เริ่มผูกพันกับเด็กคนนี้ และตั้งใจต้องช่วยแม่ของเธอให้ได้ จุงโฮตามหาบ้านต้องสงสัยจนเจอบ้านของยองมิน เขาบุกเข้าไปเจอกับศพและร่องรอยของเหยื่อหลายคน แต่ไม่พบมีจิน จนเขาได้ยินเสียงเคลื่อนไหวบางอย่าง จุงโฮพบมีจิน แต่เธอเสียชีวิตแล้ว เขาทรุดลง พร้อมกับความรู้สึกผิดและความโกรธเกินบรรยาย ในที่สุดเขาเผชิญหน้ากับยองมินอีกครั้ง ในฉากจบอันนองเลือด แม้ฆาตกรจะถูกจับความจริงถูกเปิดเผย แต่ไม่มีใครช่วยจีมินได้ทัน ไม่มีใครชดเชยชีวิตที่เสียไป จุงโฮ อุ้มลูกสาวมีจินเดินจากไปในความเงียบ และความเศร้าที่จะหลอกหลอนคนดูไปอีกนาน